รถแห่นะครับ มุทิตมิวสิก ทางนู้นก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองนะครับ พูดได้นะครับพูดได้ ไม่รู้ว่าไปงานบวชหรืองานแต่งนะครับ จี เอ หมายเลขอะไรฮะ รถแห่ VS รถไฟหนึ่งหนึ่งสองรถเร็ว เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ วันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้ จี เอ มาเหมือนกันนะครับ สี่ห้าสี่สอง
โปรดทราบที่สถานีชุมแสง
จะจอดเลยอีกแล้ว
แสงผู้โดยสารมีขบวนส่งไปสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ บนรถเที่ยวในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวรอบที่หนึ่งหนึ่งสองเราส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีนี้โอกาสจึงอยากได้เวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีครับ
เกือบล้มขาพลิก ก็วันนี้นะครับ มีข่าวมาว่า ขบวนหนึ่งหนึ่งเนี่ยได้พ่วงบชสบพหมานะครับแต่ไม่รู้กี่คันนะครับ เอาไปปรับปรุงวาระหนักเอาไปปรับปรุงวาระที่อุตรดิตถ์นะครับพ่วงมากับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ถือว่าหนึ่งหนึ่งล่าช้าเยอะเป็นพิเศษ ก็ท้ายผมแล้วนะครับประมาณ ห้าถึงหก คันที่พ่วงท้าย นะครับเดี๋ยวรอดูคลิปได้เลย นะครับ บางวันก็ถ่ายสามขบวนบางวันก็ถ่ายสี่ขบวนแล้วแต่อารมณ์ แต่สามขบวนที่ขาดไม่ได้คือหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งกับเจ็ด สามขบวนนี้ผมขาดไม่ได้เพราะว่าสามขบวนเพราะว่าสามขบวนนี้เนี่ยถือว่าเป็นขบวนที่ผมโปรดปรานมากที่สุด นะครับ ผมโปรดปรานตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ที่กำลังรอเวลาออกอยู่ในตอนนี้ อย่างที่พูดไปข้างต้นนะครับว่า สามขบวนนี้เนี่ยหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยผมขาดสามขบวนนี้ไม่ได้ นะครับนอกจากว่าเดินทางขาดได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ชุมแสงไม่ได้ถ่ายแค่นั้น แต่ถ้าอยู่ชุมแสงเอาโอเค สองศูนย์สองเนี่ยก็เป็นขบวนโปรดไหมก็ก็ใช่นะครับแต่ถามว่าโปรดปรานมากน้อยเพียงไหนเนี่ยก็บอกว่าน้อยแค่ห้าสิบ นะครับ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ บางวันก็อาจขึ้นเยอะบางวันก็อาจขึ้นน้อย นะครับก็คือวันปกตินั่นเองไม่ใช่เทศกาลอะไรต่างๆนะครับ รถเร็วที่โปรดปรานมากที่สุดก็เป็นขบวนนี้แหละ นะครับ ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองรถเร็วหนึ่งหนึ่งด่วนพิเศษเจ็ด สามขบวนนี้เนี่ยขาดไปได้เลยในช่องผม เพราะว่าช่องผมเนี่ยคนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ชอบสามขบวนนี้มาก นะครับขบวนอื่นก็พอมีปรับปลาย นะครับ อย่างที่บอกแล้วครับว่าบางวันก็ถ่ายสามบางวันก็ถ่ายสี่แล้วแต่อารมณ์เฉพาะช่วงปิดเทอมนะครับ บอกก่อนนะเฉพาะช่วงปิดเทอม ช่วงเปิดเทอมเนี่ยจะถ่ายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น นะครับ โอเคเราจะออกแล้วนะครับ โอเค ขอพูดสักเล็กน้อยนะครับ เวลาที่คุณตีตั๋วมาแล้วเนี่ย เมื่อขบวนรถเข้าจอดสนิทเสร็จเนี่ย คุณขึ้นไปได้นะครับ อย่างเช่นไปลงนครสวรรค์เนี่ย ดูตั๋วเลยว่าใช่ขบวนที่เราจะนั่งไหม อย่างเช่นผมนั่งหนึ่งหนึ่งสองไป ก็ต้องดูตั๋วแล้วครับว่าไปลงที่ไหน อย่างเช่นไปลงนครสวรรค์เป็นต้น ผมก็ต้องขึ้นไปหาจับจองที่นั่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณตีตั๋วแล้วคุณไม่ขึ้นเนี่ย อันนั้นมันเป็นอะไรที่แบบหืม ผมไม่รู้จะพูดว่าไงนะครับ คือเหมือนมึงตีตั๋วแล้วมึงแบบไม่ขึ้นนะเข้าใจปะโอเค ออกได้
โปรดทราบสถานีบริชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวรองที่หนึ่งหนึ่งสองเราส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะจุดประสงค์ผู้โดยสาร
ขบวนนี้ก็ไปนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองกรุงเทพอภิวัฒน์ได้
สถานีจับกิจปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ขบวนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะไปเจอขบวนเจ็ดก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขบวนเจ็ดเนี่ยนำหน้าหนึ่งหนึ่งมาแล้วอะไรวะ <laughs> ผมพูดไปงั้นแหละ <laughs> มีคนลงมีคนลง เป็นพ่อค้านะครับ พ่อค้า อ่า พ่อค้าเขาลง ใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่ มีคนขึ้นนะครับ นู่น โอเค ก็ถือว่าตามเวลานะครับ ตามเวลา ตามเวลา โอเค ออกได้ ตามเวลาอยู่ตอนนี้ บางทีผู้โดยสารเนี่ยเขาเป็นคนแก่นะครับ เขาเดินไม่ค่อยได้เนาะ พอขอเราก็ใจดีนะครับ จอดให้ขึ้นนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งล่าช้าประกาศ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารรถโดยสารรถเร็วเที่ยวครึ่งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเราส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีเด่นชัย
บชทสี่สี่หนึ่ง
เที่ยวเวลา สิบสองนาฬิกาแปดนาทีผลจากนี้ล่าช้าก็หลบเวลาเดิมคาดว่าจะถึงสถานีในเวลาประมาณ
ปิดท้าย
สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีครับ